ค่ะมากินได้ด้วยกันค่ะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ มา เราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใส่พริกแกง ใส่มะพร้าวค่ะใส่มะพร้าวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงซอยนะคะ ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ หมูสับค่ะหมูสับ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลน้ำตาลปี๊บกับเครื่องปรุงรสนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่นะคะ ไข่สองฟองค่ะ มาค่ะเรามาคลุกเคล้าเข้ากันเลยนะคะ คลุกเคล้าค่ะ ค่ะ มาค่ะเราก็นวด คลุกเคล้าเข้ากันเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาปั้นกันค่ะ มาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะ มาเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องปั้นให้กลมๆค่ะ กดข้าวให้แน่นๆค่ะ ใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่ก็ก็ตามใจสไตล์คนปั้นนะคะคือแต่เราต้องกดๆค่ะต้องกดๆเนี่ยให้ข้าวเขาแข็งๆให้ก้อนแน่นๆนะคะเวลาเราไปทอดจะได้ไม่แตกค่ะ เวลาเราไปทอดจะได้ไม่แตกเนาะ ค่ะถ้าเราไม่อ่าคือ คือเราไม่มีถุงมือนะคะก็เลยเอาถุงยางค่ะมามาเป็นถุงมือเอาเนาะ อ่าถ้าเราไม่เอาถุงมารองมือพริกแกงก็จะทำให้เรา แสบมือนะ เราต้องเอาถุงรองค่ะถ้าเราไม่มีถุงมือเราก็เอาง่ายๆในครัวเรือนเราก็คือถุงเนาะคะเอาถุงค่ะเอาถุงมาแบบเนี้ยเนี่ย เราก็ค่อยๆกดๆไปเรื่อยๆค่ะกดๆไป กดไปค่ะ ก็จะเป็นก้อนกลมๆแล้วค่ะเนี่ยก็จะเป็นก้อนกลมๆแล้วเนาะ มาค่ะเราก็ได้ปั้นเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะเตรียมไปทอดกันเลยนะคะ
หาหาทางว่าเฮ้ย
ทั้งหมดสิบสองลูกค่ะ ทั้งหมดปั้นได้ข้าวสิบสองลูกเนาะ ลงไปในกระทะเดียวกันเลยค่ะ อ้าวเสร็จ ทอดไปเรื่อยๆค่ะจนเขาจะกรอบนะคะ ทิ้งไว้นะคะจนกว่าจะกรอบนะคะ ค่ะแม่ดวงก็ทอดจนกว่าใกล้จะสุกแล้วนะคะ ทอดไฟอย่าทอดไฟแรงนะคะต้องทอดไฟปานกลางค่ะ จ้ะ รอดูกันต่อไปค่ะทีนี้มันก็สุกแล้วนะคะทอดก็สุกแล้วนะคะ อ่า เนี่ยข้าวทอดเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะเอามาพักไว้ที่ที่จานค่ะ พักความร้อนเนาะนี่เริ่มสุกแล้วค่ะเราเริ่มมาออกจากเตาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ วางพักพักพักความร้อนไว้ตรงนี้นะคะแล้วเราก็เอาขึ้นใหม่เลยค่ะ เอาขึ้นไว้ได้เลยค่ะปิดแก๊สค่ะ พักความร้อนไว้ค่ะ แล้วเราก็เอาไว้นะคะ ค่อยๆตักขึ้นมานะคะ อ่าเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะไม่แตกค่ะถ้าทำตามแม่ดวงนะคะขั้นตอนทุกอย่างทำตามแม่ดวงนะคะไม่แตกนะคะดูสิคะสวยงามค่ะหอมสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ ทำกินได้ทำขายรวยนะคะสูตรนี้ค่ะสูตรเด็ดของแม่ดวงนะคะ ค่ะไม่แตกค่ะดูเลยค่ะไม่แตกนะไม่แตก เอาสิเอาสิ เอามาทายค่ะแม่ดวงก็ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยงามนะคะ สวยงามค่ะไม่แตกค่ะไม่แตก สวยงามค่ะ น่ากินไหมคะเสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ ค่ะมากินได้ด้วยกันค่ะเสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ มานะคะวันนี้แม่ดวงขอจบคลิปเพียงเท่านี้กราบสวัสดีค่ะ